แต่ไม่เป็นไรครับผมมันดวงดีอยู่แล้วเล่นคนเดียวยังไงดวงผมก็ดีอยู่ดีอะเมื่อกี้ผมอาจจะแพ้เพราะเพื่อนไงเพื่อนแบบดวงไม่ดีไงแต่ผมมาดวงดี ไม่เมื่อกี้ผมตั้งใจเมื่อกี้ผมตั้งใจเมื่อกี้ผมตั้งใจบอกตรงเมื่อกี้ผมตั้งใจ คือบางทีผมก็แค่อยากให้แบบว่า ไลฟ์ผมมันงั้นอะไรงั้นแหละคือจริงๆผมมันดวงดีอยู่แล้วเอาตรงๆอะแค่ไม่อยากจะโชว์ครับเมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นมุกขำๆตลกๆไปไง ดูนะกล่องใหญ่ผมได้แพทดูดิครับไม่เชื่อดูเลย ติดตามได้นะจ๊ะถ้าดูดีขนาดไหนอ่ะพี่สาวดูดิมันดูดีแค่ไหนอะ คือเมื่อกี้ทุกอย่างมันเป็นแค่เรื่องขำๆครับคือถ้าผมเอาจริงอ่ะมันจะได้แบบนี้ ไม่ดูนะถ้าผมเอาจริงนะผมจะขุด10บล็อกรัวๆนะ1 2 3 4 5ไม่คือเมื่อกี้คือผมแค่ติดตลกนิดหน่อย เดี๋ยวคือเดี๋ยวดูรอบสามผมนะเนี่ยรอบสามเป็นของจริงนะดูไว้แป๊บนึง เนี่ยรอบนี้ของจริงดูทุกคนดูไว้เลยรอบนี้ของจริงผมไม่ขี้โม้แล้วรอบนี้บอกตรง นี่ทุกคนดูไว้เลย รอบนี้ของจริงฮะแต่ขออนุญาตปูพื้นไปนะแต่รอบนี้ มันจะไม่เกิดขึ้นแล้วเราวงระเบิดอะไรตรงตายอ่ะไม่มีทางอ่ะบอกเลย ดูไว้นะทุกคน นี่เป็นไง เป็นไงพอเป็นรอบที่สามเห็นไหมมันจะเกิดอะไรขึ้นผมว่าดวงดี <coughs> คือผมจะพูดว่า รอบที่สามอ่ะคือมันก็ยังมีเปอร์เซ็นต์เกิดขึ้นได้แต่รอบที่สี่เนี่ย ไม่ควรนะ รอบที่สี่เนี่ยไม่ควรนะบอกก่อนรอบที่สามมันคือคนเรายังผิดพลาดกันได้ครับรอบที่สามอ่ะ คือแต่มันคือรอบที่สี่มันไม่ควรไง ไม่คือ อืม